ไอพี่
แล้วแล้วนายซิกแซกเหรอ
พี่ต้อง พี่ต้องไอ้นี่ละ
ฮะ ให้พี่ทำไม
ต้องนี่ละ แล้วเนี่ย
อ่า ไม่ตอบ สงสัยต้องหลังเท่านั้นละ
หลังน้ำตา
หลังมือ <laughs> ถูกกระทืบแม่งเลยหยอกหยอกหยอกอืมไอ้นมเอ้ยไม่ขี่รถอย่างเงี้ยนาย
อ่า เออย้อนสอนทำไมวะมึงอะฮะไอ้บัง
นายขี่รถทำไมอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ครับ พี่ครับ
พี่ได้มากี่บาทอะ
แถวนี้มีควยแล้วพี่
พาณิชย์
จริงจัดอะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮียถนนไอ้เฮียนี่สำหรับรถวิ่ง ไอ้จักรยานไอ้เฮีย
เฮ้ยคุยดิคุยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน
เอ้ยเอ้ยขี่รถเป็นปะเนี่ย ขี่รถเป็นปะเนี่ยอ้าวเอ้ยไอ้นมวิ่งเลยเหรอ
ไปไหน คุยหน่อย คุย
ไอ้เฮียแม่งไม่เอาจักรยานแม่งวิ่ง
คุย คุย
ได้นะครับ ผมว่าคุณนอนน้อย
อันนี้หมอนี่หมอ อันนี้หมอ ไอ้หมอ ไอ้หมอเห็นเป็นช่างว่ะ
ไอ้เหี้ยหลอนเลยไอ้สัส
เฮ้ย มองเห็นเป็นหมอเป็นช่างว่ะ
ไอ้เหี้ยซ่อมรถเฉย ไอ้เหี้ยมันตามมามันติดใจไหม เออ
ไอ้เหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยมาเอายา
เหี้ยวะ
ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเมาหอกัน
เอาไอ้เหี้ยมันไปไหนวะ
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเอาอยู่นี่
เอาอยู่นี่อยู่นี่
พังครับรถผมพังครับ
เฮ้ยไม่ต้องร้องมาพี่ซ่อมให้ ไอ้ซ่อมล้อไอ้ซ่อมเครื่องอ่ะ
ต้องเครื่องครับ
พี่ซ่อมล้อด้วย ล้อเล่น
สำล้อดีกว่า
ล้อเล่น
ล้อเล่นว่ะ
เนี่ยครับพี่มองควยพี่ หยอกหยอกหยอก ไอ้เหี้ย คนเราเลยไอ้เหี้ย พี่พี่เจพี่ค่อยๆคุยกัน ของแล้วพี่ต่อยผมว่าเอ้ยอยากเล่นพี่
เกี่ยวควายมึงคุยอะไรเหี้ยมามา
เออ
เอ
ลงทำเหี้ยลงลงก็ตายเลย เฮ้ย
เฮ้ยหมอ
โอ้ยฟันผมเบี้ยวเลยครับเมื่อกี้ที่ชนอ่ะ โอ้ขี่รถอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ็งมันเก็บขยะแถวแถวถิ่นพี่ได้ไงเนี่ย
น้องจอดก่อน
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
น้องจอดก่อน
ต้องจ่ายมาห้าร้อยแล้วอย่างเงี้ยมาเก็บถิ่นพี่เนี่ยลงมาลงมาลงมาคุยกันหน่อย
กรมอุตุ
มามา พี่กรมอุตุวิทยา
มาสัมภาษณ์น้อง
เอ็งเก็บขยะแถวนี้ได้ไงส่งตังมาเลย ให้รู้ซะบ้างนี่ถิ่นใครเอ็งให้ใครก็ได้ตังค์อ่ะ ห้าร้อยน้องห้าร้อย
ให้เขาเลยให้เขาเลย
ห้าร้อยพอ ให้ไงอ่ะเออพี่ก็ให้ไม่เป็นเอาเอา
พี่ชนอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรแม่งเฮ้ยอยาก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 เฮียขึ้นรถดิวะ ไอ้เฮียเฮ้ยน้องก่อนร้องเอ็งอย่าเอาจักรยานมาชนพี่รถพี่แพง
แมวไม่ชอบจักรยานผมหรอกครับ
เอาดี
จักรยานเอ็มไม่สวยวะไอ้แดงแป๊ดเงี้ยไอ้แดงชื่อเลยเว้ย
แดงเหมือนเมนเลย <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> อ่ามาตามไม่หยุดเลยอ่า
แม่งตามอ่ะเฮีย ใส่ไม่อยากตายอะนะเฮีย
อย่างนี้ต้องรอเข้าซอยหน่อยไหนๆก็ไหนๆละ ตามกูไม่หยุด
เนี่ยชนอีกแล้วอ่ะเห็นไหม
เฮีย
เดี๋ยวกูจอดตรงนี้มึงจอดตรงนู้นอะอะไรอะ อย่างนี้ต้อง นะครับ พี่เมย์จะบอกจะบอก
ครับ
พี่เมย์จะบอกพี่เมย์จะบอก เนี่ยพี่มีบอกแค่นี้แหละ
ไอ้น้องที่พี่ตีเองอ่ะเพราะเองมากวนตีนพี่ไปเข้าใจไหม
แล้วกูไปละ
นี่มันถิ่นถนนกูไว้ครับ
นี่อะไรเนี่ย
ขี่รถดีๆหน่อย เข้าใจไหม เชี่ยคนซิกเลย
เออ
มันคงคิดได้ไอ้เชี่ยที่นี่อยู่ยากจัด
คุณเยอะจัด เฮ้ยกลางถนนนั่นอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมีเรื่องกันแน่หรอ
อุ้ย
เฮ้ยเจนเจนเขาคุยกัน มีเรื่องอะไรกันมีเรื่องอะไรกันมาสงสัยต้องเคลียร์หน่อยนะ ขออนุญาตนายกมาเคลียร์นะ <coughs> มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร มองอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ ขึ้นรถไปเลย ไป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 
เรียนเหี้ยอะไรแก่
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยสภาพมึงวัยรุ่นตายไอ้โง่
เอาเอาเอา
เหี้ยเอาไหมนี่
ไอ้นี่ต้องเอ้ย
ไปเลย
เอ้ย
ได้เวลามันละ
เจอคนแล้วเจอคนมันๆให้แล้ว หวังว่าเราจะไม่ผ่าน
ดูเหมือนมึงไม่เรียนเลยแก๊งมึงไอ้เหี้ยแบบบางทีพี่แบบเดินเดินอยู่แม่งฟันใหญ่เลยไอ้พวกเหี้ยมันหายไปไหนวะ
โอ้ยเฮียเน็ตห้าบาทสิบบาทหวยสับไม่มีไฟเบอร์เฮีย
ไอ้เหี้ยหายเลย
สับไม่มีไฟเบอร์อยู่ทำงานมั้งอะพี่รู้จักเลเบลใช่ไหม
อุ้ย
นี่ไงสัตว์
เหี้ยตกน้ำไอ้สัตว์
เจ็บลงน้ำเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยตกน้ำเลยสัตว์
เอ้ย ไอ้น้อง โอ้โหเฮียเลยโอ้เฮียเลยโอ้เฮีย
เออ ไอ้เหี้ยจักรยานฮูฮูเจ๋เลย
โอ้
โคตรหลันเลยไอ้ โด
เออหลุด ไอ้พี่
แล้วแล้วนะซิกแซกอ่ะ
พี่ต้อง พี่ต้องไอ้นี่ละ
ฮะ ให้พี่ทำไม
ต้องนี่ละ
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเจนเจนเฮ้ยเจนเจน
อย่าทำลุงกูอย่าทำลุงกูอย่าทำลุงกูมึงอย่าทำลุง
อุ้ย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 เหยียดโด
อุ้ยพี่อุ้ยพี่
เอาดี
สุดยอดจังเลยอ่ะพี่ สุดยอดจังเลยพี่
อุ้ย
พี่สุดยอดจังเลยอ่ะสุดยอดจังเลยอ่ะ สุดยอดจังเลยพี่ ถือว่ากูช่วยนะแข็งแรงถือว่ากูช่วย
ไอคนที่เราตีเหรอใช่
ได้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 